เราสามารถราดรดลงไปได้เลยนะครับ ราดรดลงไปแบบนี้ได้เลยครับ จะทำให้ต้นพริกของเราเจริญเติบโตรากแข็งแรง ติดดอกออกผล ผลไม่ร่วง ดอกไม่ร่วงแน่นอนครับ โอ้โห ดูต้นนี้สิครับ ใบใหญ่จังเลยครับ ยังไม่ติดดอกออกผล ก็สามารถราดรดได้เลยนะครับ ราดรดแบบนี้ทำให้ต้นพริกของเราติดดอกออกผล ใบใหญ่เขียวไม่ร่วงแน่นอนครับ นี่ครับ ต้นเล็กๆแบบนี้ก็สามารถราดรดได้เลยนะครับ ราดรดลงไปเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ต้นนี้ครับ เขียวจังเลยครับ ใส่ปุ๋ยน้ำของเราลงไปแบบนี้เลยครับ จะทำให้ต้นพริกของเราติดดอกออกผล แน่นอนเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม